เดินทางเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปี 2022 อย่างเป็นทางการแล้ว สภาพกระเป๋าเงินของชาว Gamer เป็นอย่างไรกันบ้างครับ อยู่สุขกันดีไหม ส่วนกูตายครับ เพราะว่าเดือนนี้ก็มีหลาย ๆ เกมที่น่าสนใจชวนให้โปรยเงินได้เหมือนกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือเกมน่าเล่นประจำเดือนธันวาคม ปี 2022 เปิดเดือนด้วยวันที่ 2 มากับ 3 เกมเบิ่มๆไปเริ่มต้นกันที่ Marvel's Midnight Sun จากทางทีมงาน Firaxis Games ทีมสร้าง XCOM เปิดตัวเกมใหม่ในแฟรนไชส์ Marvel's เป็นเกม Turn-based RPG แต่ทีมงานยืนยันว่าจะไม่นำระบบ XCOM มาใช้ ภายในเกมจะมีระบบสร้างตัวละครฮีโร่ original เป็นตัวเราเอง เดินพูดคุยกับฮีโร่คนอื่นๆในฐานลับระหว่างอยู่นอกการต่อสู้ ซึ่งธีมในเกมจะมีความ dark กว่าที่เคย พร้อมเน้นย้ำว่าเรื่องราวเหนือธรรมชาติและระบบการต่อสู้ที่มันหยด มีฉาก cinematic ในท่าทางการต่อสู้ และท่าทางการวางจำหน่ายให้บน PlayStation Xbox และ PC ทั้งระบบ Steam และ Epic Games Store ในราคา 1,499 บาท เกมต่อมาวางขายในวันเดียวกัน กับอีกเกมหนึ่งที่มาจากซีรีส์ที่อยู่อย่างยาวนานกับ Need for Speed Unbound ที่ครั้งนี้มาพร้อมกับกราฟิกแนว comic จากทางทีมงาน Criterion Games เจ้าเดิม แถมตัวเกมยังมีลูกเล่นใหม่ที่เรียกว่า Driving Effects กราฟิกพิเศษที่จะปรากฏในขณะที่รถวิ่งคล้ายกับเอฟเฟกต์ในการ์ตูน ซึ่งถือเป็นจุดที่น่าสนใจเมื่อเปรียบเทียบกับเกมหลายภาคก่อนหน้านี้ที่เน้นเอฟเฟกต์แบบสมจริงเป็นหลัก ระบบเกมมีทั้งหนีตำรวจการแต่งรถและการซิ่งรถแย่งชิงความเป็นหนึ่งในเมืองที่ชื่อว่า Lake Shore City วางขายบน PlayStation Xbox และ PC ทั้งระบบ Steam และ Epic Games Store ในราคาเริ่มต้นที่ 1,899 บาท เกมที่ 3 สำหรับวันที่ 2 ธันวานี้คือ The Callisto Protocol เกมสยองขวัญจากทีมงาน Striking Distance Studios และจัดจำหน่ายโดย Krafton The Callisto Protocol เป็นเกมเอาตัวรอดที่มีเนื้อหาอยู่ในโลกอนาคตในปี 2320 บนดวงจันทร์ของดาวจูปิเตอร์ ที่มีฐานก่อตั้งสำนักงานวิจัยอยู่ กระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้สัตว์ประหลาดไล่ฆ่าผู้คนและผู้เล่นเอง ก็จะต้องหนีออกจากคุกนรกแห่งนี้พร้อมกับตามหาเบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมด โดย gameplay มีการผสมผสานกันระหว่างความเป็นแอคชั่น ความน่ากลัว และโลกที่ชวนเราดำดิ่งสู่ความสยดสยองขวัญแบบใหม่ เฮ้ยแอร์นี่มัน Dead Space นี่หว่า ใช่แล้วครับไอ้สอง นี่คือทีมงานพัฒนา Striking Distance เป็นทีมที่มีอดีตทีมงานที่เคยผ่านงานอย่าง Dead Space มาก่อนแล้ว นำทัพโดย Glenn Schofield วางจำหน่ายให้กับเครื่อง PlayStation Xbox และ PC ทั้งระบบ Steam และ Epic Games Store เช่นเคยในราคา 1,490 บาท ขยับมาวันที่ 6 ธันวาคมกับเกมบุกบ้านเพื่อนบ้านภาคต่ออย่าง Hello Neighbor 2 จากทีมงาน Tiny Build Games ที่หลังจากประกาศเปิดตัวและมี beta ให้เล่นมาอย่างยาวนาน ก็เตรียมไปลุยกันได้กับตัวเต็มกันในวันที่ 6 ธันวาคมนี้บน PlayStation Xbox และ PC ทั้งระบบ Steam และ Epic Games Store ในราคา 469 บาท เดินทางมาถึงวันที่ 9 กันบ้างครับกับ Dragon Quest Treasure
Eric and Mia are orphaned siblings who live on a Viking boat.
เกมภาค Spin-off ของซี รีส์ผู้กล้า นำโดย 2 ตัวละครเอกจาก Dragon Quest 9 โดยตัวเกมจะมาพร้อมกับ
Their lives are about to be turned upside down as they embark on a tremendous adventure.
เนื้อหาที่ฉีกแนวและก็มีความแตกต่างจากภาคอื่น พร้อมนำตัว ละครอีริกหรือคามุยและเมียหรือมายะ
A chance encounter with two strange creatures leads to a rip-roaring treasure hunt in a mystical world.
มาย่อส่วนเป็นร่างจิ๋วออกเดินทางตามหาสมบัติ โดยตัวเกม จะลงให้กับ Nintendo Switch เท่านั้นใน ราคา 59.99 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 2,200 บาทครับ ขึ้นเลขหลักสิบกันบ้างครับกับ Wave Tale ท่องน่านน้ำของเมืองที่จมอยู่ใต้น้ำ คลี่คลายอดีต คอยกอบกู้ชาวเกาะจากสัตว์ประหลาดใต้ท้องทะเลลึกลับ และค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ จากทีมงาน Thunderful Development ที่มีประสบการณ์มาอย่างโชกโชน และกราฟิกของเกมอันเป็นเอกลักษณ์ วางจำหน่ายในวันที่ 12 ธันวาคมนี้บน PlayStation Xbox Nintendo Switch และ PC บนระบบ Steam ถัดมาหน่อยในวันที่ 13 กับ High on Life ผลงาน FPS สุดกาวชุดใหม่ จากผู้สร้าง Rick and Morty และ Squanch Games กับรูปแบบธีมไซไฟที่แหวกแนว และก็นำเสนอเรื่องราวของโลกที่ถูกบุกรุกโดยเหล่าเอเลี่ยนค้ายาเสพติด
You're just gonna leave me here
ซึ่งมี แผนที่จะยึดหมายถึงทำลายมวลมนุษยชาติทำให้เราต้องช่วยเหลือเหล่า
in what, space?
partner ที่ถูกกักขังออกมา ด้วยอาวุธปืนพูดได้สุดแหวกแนว พร้อมกับธีมไซไฟสุดล้ำและบรรยากาศชวนเคลิบเคลิ้มเหมือนอัพยาแล้วก็ให้ลองลอยเมาไปกับความสนุกสนานป่วนปนฮากับตลอดทั้งเกมครับ ตัวเกมวางจำหน่ายในวันที่ 13 ธันวาคมนี้บน Xbox และ PC เท่านั้น และอีกหนึ่งเกมกับ Crisis Core Final Fantasy VII Reunion ที่ดั้งเดิมเป็นภาคเสริมของ Final Fantasy VII ที่เวอร์ชั่นต้นฉบับวางจำหน่ายเมื่อปี 2007 บนเครื่องเกมพกพาอย่าง PlayStation Portable ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการนำมาปัดฝุ่น remaster ใหม่อีกครั้ง ที่เรียกได้ว่าเป็นการปรับปรุงกราฟิกแล้วก็ฉาก cutscene ต่างๆ รวมไปถึงระบบ gameplay ที่มีการปรับปรุงให้ลื่นไหลมากกว่าเดิม และแปลงร่างกลายเป็น Action RPG เต็มรูปแบบ ในขณะที่ผู้เล่นสามารถเลือกหรือออกคำสั่งในระหว่างการต่อสู้แบบเรียลไทม์ได้ ตัวเกมวางจำหน่ายในวันที่ 13 ธันวาคมนี้เช่นกันบน PlayStation Xbox Nintendo Switch และ PC บนระบบ Steam ในราคา 1,590 บาท มาถึงครึ่งเดือนกันแล้วครับ ถ้ายังไหวขอเชิญทุกท่านมารับบทเป็นแม่มดน้อยที่ มีอายุ 16 ปีนามว่ายา
Once upon a time,
ก้า
there were two twin sisters,
ในเกม First Person Action Adventure ที่ชื่อว่า Blacktail
Dora
A Witch's Fate
and Yaga.
เธอถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านเพราะว่าเป็นแม่มดครับ เธอเลยต้องออกเดินทางตามหาวิญญาณอันชั่วร้าย จาก ห้วงความทรงจำของเธอเอง
Once upon a time, there was a face
สร้างจากตำนานพื้นบ้านของชาวสลาวิกที่ชื่อว่าบาบายากาใช่ครับบาบายากาเดียวกัน กับจอห์นวิกนั่นแหละ
You can't hide from
บ้างก็ว่าเธอเป็นแม่มดชั่วร้าย บ้างก็ว่าเป็น คนพิการ
How much longer you are
เธอสามารถบินไปบินมาโดยที่
a nobody. I just need to find Luke.
มีสากและก็ครกคู่กายครับ
I really want to find
เธอมักจะถูกนำมาเล่าหรือว่าดัดแปลงให้ได้รับชมกัน เนื่องด้วยความดังจากนิทานพื้นบ้านทางฝั่งยุโรปตะวันออก พัฒนาโดย The Parasite จะจำหน่ายโดย Focus Entertainment
What the hell is wrong with this forest?
และเราจะได้เห็นหนึ่งในการตีความบาบายาก้าอีกครั้งในวันที่ 16 ธันวาคมนี้ ลงให้กับเครื่อง PlayStation 5 Xbox Series XS และ PC วางขายบนร้านค้า Steam ในราคา 690 บาท แต่ตอนนี้ลดเหลือแค่ 20% เหลือแค่เพียง 552 บาท ข้อเสนอนี้จบลงในวันที่ 16 ธันวาคมนี้ครับ
Morning, high water dwellers.
ส่วนเกมคุณภาพอีก 2 เกมที่มีความโดดเด่น มีกำหนดการวางจำหน่ายภายในเดือนธันวาคมนี้ แต่ยังไม่มีเวลาที่แน่ชัด ทางเราขอแนะนำ High Water และ Blue Prince มาเริ่มกันที่ High Water กันครับ จะพาผู้เล่นไปผจญภัยโลกที่มีแต่น้ำน้ำแล้วก็น้ำเต็มไปหมด สำรวจโลกตามหาพันธมิตรพร้อมกับระบบ Isometric Turn-Based Combat ในการต่อสู้กับคนชั่วที่อาจจะมีเงื่อนงำสำคัญของสถานที่ที่ปลอดภัยจากน้ำท่วมสำหรับเหล่าคนรวย ข่าวลือที่หลุดออกมาเรื่องของการย้ายมนุษย์ไปสู่ดวงจันทร์ทำให้เราต้องออกตามหาความจริง พัฒนาโดย Demigod Studio จะจำหน่ายโดย Rogue Games Incorporated เกมที่ 2 อย่าง Blue Prince เกมผจญภัยไขปริศนา roguelite แถมยังยกบทบาทให้คุณเป็นสถาปนิก ไขปริศนาในคฤหาสน์ที่สิ่งของโต๊ะเก้าอี้จะไม่อยู่ที่เดิมของมันเลย ซึ่งคฤหาสน์นี้เป็นมรดกตกทอดของเราพร้อมให้สำรวจ และสอดแทรกเรื่องราวร่องรอยอดีตที่เคยมีอยู่ณที่แห่งนี้ พัฒนาและจัดจำหน่ายโดยโดกุบอม ทั้งนี้ตัวเกมทั้ง 2 เกมที่ได้กล่าวมาจะลงให้กับ PC บนระบบ Steam และอาจจะยังมีระยะเวลาที่ไม่แน่ชัด แต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ทุกคนน่าจะได้เล่นภายในเดือนธันวาคมนี้อย่างแน่นอนครับ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง ที่เหลือเรามาเก็บตกกับเกมอื่นๆที่มีการ port ลงเครื่องอื่นหรือว่าอัปเดตอย่างกันบ้างครับ เริ่มต้นกันที่ซีรีส์ของ Resident Evil ที่ขนไปลงให้กับเครื่องพกพาอย่าง Nintendo Switch กันแบบครบครัน ครั้งนี้นำมาด้วย Resident Evil 7 ที่ลงให้กับ Switch ในวันที่ 16 ธันวาคม และ DLC ของ Resident Evil ภาค 8 อย่าง Winter's Expansion ก็ลงเช่นกันแต่เร็วกว่าหน่อยคือวันที่ 2 ธันวาคม ต่อมาเป็นเกมระดับตำนานอย่าง The Witcher 3 Wild Hunt ที่มีการอัปเกรดขึ้นมาเป็นเวอร์ชัน Next Generation รองรับเครื่องเล่นเกมยุคใหม่และใส่กราฟิกแบบจัดเต็มเข้าไป อัปเกรดให้ฟรีสำหรับคนที่มีตัวเกมหลักอยู่แล้วในวันที่ 14 ธันวาคมนี้ และสุดท้ายสำหรับการอัปเดตซีซั่นใหม่สำหรับเกมโจรสลัดสุดกาวอย่าง Sea of Thieves ที่กำลังจะอัปเดตซีซั่น 8 ที่อัปเดตระบบใหม่ๆเข้ามาเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ PVP ใหม่ที่จะให้เลือกเข้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งระหว่าง The Guardian of Fortune ซึ่งเป็นผู้สวามิภักดิ์ต่อเจ้าแห่งท้องสมุทรหรือจะเป็น The Servants of the Flame ผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแลของจอมมารวายร้าย อารมณ์เหมือนแบบฝ่ายธรรมะกับอธรรมนะครับ ซึ่งในระบบการต่อสู้ใน faction ผู้เล่นจะต้องใช้ปืนใหญ่ล่มเรือฝ่ายตรงข้ามให้ได้ โดยจะเป็นพื้นที่สำหรับการต่อสู้กันโดยเฉพาะ หากออกจากพื้นที่นานเกินไปจะทำให้เรือของเราล่มเสียเองอีกด้วย นอกจากนี้จะมีระบบ Allegiance ที่เป็นระบบคล้ายกับการทำชื่อเสียงของเรา หากเรานำเรือรบไปชนะฝ่ายตรงข้ามได้ หากเราชนะโดยไม่มีการแพ้เลยจะทำ combo ที่ทำให้คะแนนของเราในฐานะสมาชิกของทีมสูงขึ้นไปอีก และแน่นอนครับ Plunder Pass ใหม่หรือว่าชุดภารกิจสำหรับผู้เล่นให้ได้ใช้และก็ปลดล็อกไอเทมตกแต่งตามฤดูกาล ที่สำคัญเพิ่งจะอัปเดตซีซั่น8 ไปเมื่อหมาดๆนี้ สามารถเข้าไปเล่นได้กันตอนนี้เลย นั่นคือทั้งหมดของช่วงปลายปีเดือนสุดท้ายก่อนจะขึ้นปีใหม่ฟ้าใหม่ และเกมอีกมากมายให้ทุกท่านได้ถลุงเงินกัน ท่านใดมีเกมที่อยู่ในใจแต่ไม่ได้อยู่ใน list สามารถแบ่งปันกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อย่างไรก็ตามก็ขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไป รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งดูไว้เลยครับ พร้อมกันนี้ทุก Super Chat Super Thanks มันจะส่งผลดีให้กับทั้งใจและกายเรา หากได้รับความเมตตาของทุกท่านขอสัญญาว่าจะทำสิ่งดีๆตอบแทนทุกแรงสนับสนุนแน่นอนครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ